ว่า เอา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 เรื่องเอาเรื่องก่อนเนาะเอาเรื่องรายการของแม็กโบปากแซบก่อนเนาะ คือเป็นไลฟ์ที่แบบว่า เอ่อมีสตูดิโอจริง มีไฟแสงสีเสียง มีดนตรี มีแดนเซอร์ มีอะไรอย่างเงี้ยครบเลย นะฮะ ซึ่ง อี พี แรกในแขกรับเชิญต้องบอกเลยว่าเป็น แขกพิเศษมากๆนะฮะ แล้วก็ทุกคน ทุกคนจะได้หัวเราะตั้งแต่เริ่มไลฟ์ยันจบไลฟ์คือไลฟ์นี้จะเน้นแบบว่าดูออกแนว comedy นะครับ เป็นแนวแนวตลกดูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะริสปอนนะคะย่าน้อยด้วยนะคะ ก็เลยคุยกับโบว่าโบต่อไปมันมันมีเรื่องของ ต้นทุนแล้วเนาะเราก็ต้องแบบว่า ขยับเรื่องของอ่าบัตรไปนิดนึง อะไรเงี้ยก็เลยคุยกันเมื่อวานนี้แหละครับ พอดี ก็เลยอยู่ในช่วงของการเตรียมแผนแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกับพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณพ่อเจอกันก่อนที่ยี่สิบห้านี้ก็จะเสนอโปรเจกต์นี้นะฮะ อี พี แรกเนี่ย เดี๋ยวน่าจะมีอ่าเป็น อี พี ที่น่าติดตามมากๆเลยบอกทุกคนเลยว่าเป็น อี พี ที่น่าติดตามมากๆ แต่เราจะไม่เน้นไปที่เรื่องของดราม่าไม่ได้เน้นเรื่องของอ่าชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราจะเน้นเรื่องของการพูดความจริง โอ้สวัสดีน้องฮอสซี่ด้วยนะครับ พิธีกร บ้านแสงทองนะครับ แล้วก็ ไม่ก็จะเน้นแบบว่า มันเป็นรายการที่เลี้ยวอะพี่น้องเข้าใจปะ บอกไว้ก่อนว่าเป็นไลฟ์ที่ไม่เหมือนไลฟ์อื่นที่พี่น้องเคยดู บอกได้แค่นี้ มันเป็นไลฟ์ที่แบบว่า ทุกคนจะยิ้มได้จะหัวเราะตลอดไลฟ์จะไม่ง่วงนอน ไม่ยืนยันแบบนี้ในการที่จะดูไลฟ์สด อ่า เป็นไลฟ์ไลฟ์แม็กโบปากแซบนะฮะ สำหรับแดนเซอร์เนี่ยจะมีนะฮะแดนเซอร์เนี่ยจะมีใบเฟิร์น จะมีน้องบัว จะมีน้องฟ้านิชาพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีทีมแดนลูกบ้านพิธีกรเป็นหลัก อ่า ซึ่ง <laughs> อย่าเพิ่งใครออกอ่ะเลม สวัสดีน้องฟิล์มครับ น้องฟิล์มณัฐพลสุดหล่อของพี่แม็กนะครับ แผงกันหน้า ปีนี้ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อน พี่นพขอบคุณนะ สวัสดีพี่นพด้วยนะครับเมื่อสักครู่อ่านไม่ทัน ก็เลยบอกว่ามันเป็นไลฟ์กลุ่มปิดที่แบบว่าไม่เหมือนประเทศโลกเขา เป็นไลฟ์ที่ทุกคนสิเบิ้งแล้วว่าทุกคนสิยิ้มไปนั่มสิหัวไปนั่มแม็กเซอร์แบบนั้นตั้งแต่เริ่มไลฟ์จนจบไลฟ์จะมีมีคอนเสิร์ตเปิดตัวศิลปินแขกรับเชิญครับ แล้วก็จะมีอ่าช่วงพูดคุยสนทนา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าคือเป็นการเปิดใจประเด็นต่างๆ ที่แบบว่า อ่านารามีปัญหาอะไรดราม่าตรงนี้อ่าคนนี้มีปัญหาดราม่าอะไรตรงนี้ แล้วก็เอาเรื่องนั้นนะมาเปิดใจคุยกันว่าทำไมมันเกิดดราม่าอย่างนี้ในในสังคมออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะแบบมาเมาส์คุยกันแบบว่า เออแต่ละคนก็สิคิดบ่คือกันเนาะให้ทุกคนแบบว่าได้ชี้แจงประมาณนั้นครับ แล้วก็ก็จะมีแนวละครละครเราจะเน้นแบบว่าเป็นตลกโปกฮาไม่เน้นดราม่า comedy เป็นไม่เน้นดราม่าจะเน้นแนว comedy นะฮะ สวัสดีคิดฮอดคุณเพลิน นะครับแม่มอนด้วยนะครับ อ่าต้องบอกว่า เซตไลฟ์ปกติเนี่ยจะมีพิธีกรหลักก็คือจะเป็นแมกกาโบเป็นเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของไลฟ์นะครับเป็นคนพูดง่ายๆเป็นคนลงทุนไลฟ์คนละเคิงก็คือลงทุนกันว่าง่ายๆพี่น้อง แล้วก็คือ อี พี แรกเนาะก็ก็ก็จองไว้ก็จะมีอ่ามีใบเฟิร์นมี อ่าน้องบัวมีคืออันนี้คือทีมทีมแดนก่อนมีพี่นาราครับเป็นน่าจะเป็น อี พี แรกเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นพี่นาราก่อนนะครับแล้วก็มีน้องแจนครับน้องแจนรัศมีมีโบวัชระมีแม็กนัทนลินครับส่วน อี พี ที่สองเนี่ยจะเป็นพ่อกับต้าวหยองอืมมีประเด็นที่ต้องเคลียร์ใจกันหลายๆเรื่องที่แบบว่ามันเกิดคำถามอะไรต่างๆเงี้ยเดี๋ยวก็ทุกคนไปรอติดตามอยู่ในกลุ่มปิดรับรองว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบว่าไม่ซีเรียสเป็นการสัมภาษณ์ที่ฮามาก จะบอกเลยว่าเป็นเป็นรายการที่สัมภาษณ์ไม่เหมือนรายการอื่น จะบอกเลยว่าพี่น้องไปเบิ้งสิแบบว่ายิ้มได้หัวเราะได้ทุกคนจะแบบว่าเอาเมื่อกี้จังสั้นอย่างแต่เมื่อกี้เป็นจังซี่มันก็แบบเอาจากเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นจะเครียดกลายเป็นเรื่องตลกเออพวกเราจะทำคอนเทนต์ประมาณนี้ ส่วนวันไหนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกำหนดวันเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับส่วนบัตรนะฮะจะกี่คะแนนน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าครับ หนึ่งศูนย์เก้า อืม ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าเรามี อ่าค่าใช้จ่ายหลังบ้านพอสมควรอยู่นะแต่เราอยากทำจริงๆใครอยากสนับสนุนก็ดูเลยครับเกือบสี่ชั่วโมงครึ่งในไลฟ์นี้นะฮะมีหลายๆตอนให้ดูมีละครมีคอนเสิร์ตมีช่วงสัมภาษณ์มีช่วงเปิดใจ มีช่วงฮาตั้งแต่ต้นจนจบ ละครพูดเลย สดที่สุดคือรายการนี้แหละบอกเลย อยากอยากให้ทุกคนแบบว่าเข้าไปดูไลฟ์แรกก่อนเชื่อว่าทุกคนจะติดใจครับ อืมแม่ก็หวังอย่างนั้นเพราะว่าเราเราเตรียมงานดีมากตอนนี้เตรียมงานแบบว่าเอาคักๆ <laughs> เอายะสวัสดิ์กับยะอัชรามานำค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเดี๋ยวเราขอทำทีละไลฟ์เอาเอาเอาคนในวงก่อนเนาะไปเรื่อยๆนะครับก็อยากให้พี่น้องไปติดตามเบิ้งครับ ชื่อชื่อไลฟ์น่าจะเป็นแม็กโบปากแซบครับชื่อไลฟ์ นะฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับ กะกะสิแบบว่าเป็นรายการบ่คือไม่เหมือนไลฟ์อื่นไม่บอกเลยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ที่สุด <laughs> แค่บอกกันสองคนกับโบวัชระเหมือนโทรศัพท์บอกกันวิดีโอคอลพี่น้อง พี่โบสวัสดีครับปรากฏว่าหัวเราะกันเอง คิดถึงแม่คิดถึงเหมือนกันค่ะแบงค์ <laughs> คือคือนางคุยกันเองแล้วก็หัวเราะนะพี่น้อง หัวเราะเมาม้อยฟอยฉ่ำกัน เออคือแบบว่า ตั้งแต่แดนไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าโอ้สวัสดีน้องนิกกี้ขอบคุณนะคะวันนั้น เพิ่นไปเลี้ยง อ่าชาบูฮอตชาบู ขอบคุณมากๆเลย พี่ออนขอบคุณครับ ขอบคุณหัวใจส้มด้วย เป็นไลฟ์ที่แบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ บอกเลยว่าใครพลาดไลฟ์นี้ก็จะแบบว่า อุ้ยมันสิไลฟ์อีกง่ายบออย่างเสนา เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเข้าไปดูจะยิ้มได้แล้วจะเต็ม TikTok แน่ๆ ในการทำไลฟ์สดรอบนี้แม็กมั่นใจ จะไม่เหมือนไลฟ์อื่นบอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนไลฟ์อื่น ที่ทุกคนเคยดูมา อืม บอกไว้เลยว่าทุกคนจะหัว แม็กเซียวทุกคนที่หัวแล้วกันสิแบบว่านั่นเนาะ <laughs> รอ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 ก็รอแรงสนับสนุนจากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่นะครับ วันนี้น้องไก่ด้วยสวัสดีลูกไก่อุ้ยสวัสดีลูกไก่ระเบียบวาทศิลป์ก็อยากบอกว่านี่แหละครับ เราตั้งใจทำจริง ๆ แล้วก็แบบว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ทำให้ทุกคนเครียด เป็นทำคอนเทนต์ที่ทำให้ทุกคนแบบยิ้มได้ หัวเราะได้ตลอดไลฟ์นะฮะ ก็จะบอกอย่างนี้เลยสวัสดีเด็กชายพิมพ์ครับ คือคือแดนเราก็จะเอาลูกบ้านพิธีกรไปเต้นครับ คิดถึงเหมือนกันน้องไก่ไม่ได้เจอกันนานมาก ก็ก็จะเป็นแขกรับเชิญจากคนในวงก่อนเวียนเวียนกันไปครับ ก็จะบอกเลยว่าเป็นรายการที่ไม่เหมือนใครอะเป็นแบบว่า เป็นรายการที่ <laughs> ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะ spoil ฟังเรื่อยๆเนาะ spoil ฟังเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเวียนแขกไปเรื่อยๆครับ เวียนเป็นแขกรับเชิญไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นแนวแกงเลยแหละ แกงแขกรับเชิญ แล้วก็มีละครให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย มีสนุกสนานด้วย อยู่ในไลฟ์มีไฟแสงสีเสียงเป็นสตูดิโออย่างดีนะครับ อ่า ก็เรียกว่าคุ้มค่าแน่นอน จะจะสนุกขนาดแค่ต้องต้องรอติดตามนะฮะ <laughs> อันนี้คือคือแนวทางแล้วก็รูปแบบการที่เราจะทำไลฟ์ให้กับทุกคนได้ดูนะครับ มีใครอยากดูไหมอ่ะ เอาจริงถามจริงๆจากใจ มีใครอยากดูอยากสนับจากหนับหนุนไหมฮะ มีใครรอรอพวกเราไหมครับ สวัสดีน้องเหนือครับ คิดถึงเหมือนกันพี่ออน สบายดีทุกคนนะครับ ก็ก็จะมีแดนเซอร์ก็จะมีแบบว่า ลูกชายทั้งทั้งบ้านครับ ลูกชายไปหมดทั้งบ้าน ไม่ว่าจะเป็นก๊อตต้นตาลเจ้ามาร์คอ่าคอมอะไรพวกเนี้ย ก็คือจะไปทั้งบ้านเลย ก็คือเน้นเน้นแดนหลักคือบ้านพิธีกรนะฮะ ก็จะมีใบเฟิร์นใบบัว แล้วก็มีน้ำนนไปอย่างเงี้ย น้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่บอกว่าอ่ากลุ่มปิดของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของ comedy ก็คือความตลกปกฮานะครับ ไม่ไม่ไม่เน้นเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ไม่เน้นแนวดราม่าไม่เน้นแนวเนี่ยคือทุกคนเข้าไปแล้วในไลฟ์ต้องได้ยิ้ม ตั้งแต่เปิดตัวศิลปินยันจบไลฟ์แม็กเชื่อแบบนั้นว่าทุกคนจะได้ดูแบบนั้น เพราะว่าแค่แบบว่าเราเราวางงานกันอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็หัวเราะบอกกันไปแล้วก็หัวเราะก็โบวัชระ ซึ่งโบวัชระเป็นคนวางละครเอง อืม จะสนุกสนานเฮฮาแค่ไหนอยากทุกคนไปดูครับต้องต้องไปดูต้องไปสัมผัสครั้งแรกของการทำไลฟ์เดี๋ยวแต่ว่าเรื่องนี้ต้องไปปรึกษากับทางพ่ออีกรอบหนึ่งนะครับว่าพ่อจะให้แนวทางยังไงนะฮะ อากาศฝนกินหมูกระทะอื้อโคอาตี้แต่แซ่บเนาะ รอรอเนาะเห็นหลายๆคนก็รอคอยนะฮะอยากอยากให้ไปดูไปติดตามได้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยคงจะมีอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเริ่มกลุ่มปิดกันนะฮะก็เข้าเข้าไปในที่กลุ่มปิดกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปสนับสนุนหลังบ้านกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเชื่อเถอะว่าทุกคนเข้าไปแล้วทุกคนจะอยากดูอีกไม่เชื่อแบบนั้น นะฮะ ไอ จี เด็กชาย เด็กชายเบียร์สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็ ก็มีความหวังครับว่าอยากให้ทุกคนไปดูแล้วแบบว่ามีความสุขคือคือเราเห็นทุกคนเครียดกับงานเครียดกับเรื่องเศรษฐกิจเครียดกับหลายๆเรื่องหลายๆปัญหาแต่ละแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะไม่ก็เลยนี่แหละทำว่าโบ้เราทำอะไรที่แบบว่าให้ เอฟ ซี ได้ยิ้มไหม อะไรอย่างเงี้ยสวัสดีน้องชายคิดฮอดจังเลย ยุ่ใส่กระคำแพง สวัสดีพี่ทิพย์ด้วยนะคะอยากดูครับน้องเหนือ ไลฟ์สดตลกว่ะพี่แม็กจังว่ากันน้องกล้องทุกคนจะได้รวมไหลแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวทักหา รอตาเปียวด้วยกับแม่ได้ตาเปียวจะกลับมาสิ้นเดือนนี้ไปไปน้องชายมาวันไหนน้องชาย ทักมาบอกแม่แล้วมาขออนุญาตแม่แล้ว อยากดูจริงๆแม่หมอนแบบว่า คือพี่น้อง อ่ะอันนี้อันนี้ซิยกตัวอย่างให้ฟังเนาะอันนี้อันนี้จะเมาส์แบบว่า spoil เลยเนี่ยเริ่ม spoil เลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่งานวงนะหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาดูเดี๋ยวอาจจะเข้าใจผิดอันนี้ไม่กำลังพูดถึงสนีน้องท็อปนะคะพี่ท็อปนะฮะ แล้วก็ นารีนโมนะครับ ก็คือ คือที่ spoil ตอนนี้คือ spoil ไลฟ์สดกลุ่มปิดของแม่ลินนะฮะไซลูเตอร์อภิสิทธิ์ด้วยกับพี่โบวัชระก็คือไลฟ์อ่าแม็กโบปากแซบนะฮะ อ่ารอรอไปติดตามนะครับที่ที่พูดอยู่นี่ไม่ใช่งานวงนะเป็นการไลฟ์ส่วนตัวนะครับ วันนี้ครูเก่าคิดถึงครูพ่อเก่าจังเลยอ่ะทำยังไงจะได้เจอกันอีก คิดถึงนะคุณครู ก็ ก็สมมติว่าช่วงคอนเสิร์ตมันบอกพี่น้อง คอนเสิร์ตเสร็จนะอาจจะแบบว่า อันแขกรับเชิญออกมาร้องเพลงอยู่ดีๆเสียอาจจะร้องเพลงผิดไปสิพิธีกรสิเขาด่าเลยก็สิจมให้ไปอย่างแค่พวกหูจักซ้อมไปอย่างคือว่าเตรียมโตมากคืออะไรนี่จะสดแต่เรียวทุกอย่างแดนเซอร์แต่งกายมาเรียบร้อยเต้นไปแล้วหน้าเหยื่ออย่างเงี้ยอีเฟิร์นก็จะโดนแกงในรายการก็เต้นไปก็จะเบรกแล้วก็จะแกงกันเลยอย่างเงี้ย <laughs> คือผู้ใดมีจุดบกพร่องอยู่บนเวทีพิธีกรสิเขาชาร์จทันทีจะเป็นแบบนั้น ก็คือสิยุมกันกลางไล่กลางรายการเลยแต่แม้กระทั่งแดนเซอร์แม้กระทั่งแม้กระทั่งนักดนตรี แล้วแล้วจะบอกว่าในรายการมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เยอะมากไม่สามารถพูดหมดได้แล้วทุกคนต้องรอไปดูทุกคนมาเอ้าเราก็คิดได้อย่างเสียนะทุกคนจะบอกว่าเอาก็คิดพอเสีย คือจะเป็นรายการที่ real จริงๆแล้วทุกคนจะได้ยิ้มจะได้หัวเราะจะได้หัวมูเจ้าสิบ่ได้เบิ่งอย่างแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันดอก <laughs> สิแบบ ศิลปินในไลฟ์ อี พี แรกนะครับที่ที่เราเราวางแผนกันไว้เนี่ยก็ มีแม็กโบเป็นพิธีกรหลักครับแล้วก็จะมีทีม dance จากลูกบ้านพิธีกรทั้งลูกชายและลูกสาวไปรวมตัวกันทำทีม dance นะฮะแล้วก็แขกรับเชิญ อี พี แรกจะมีน้องแจนและสมีครับที่จะ fighting กับพี่โบพี่พี่ท็อปพี่ท็อปนรากร แล้วก็จะมีศิลปินเดี๋ยวเรายังไม่ spoil หมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอติดตามนะฮะเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวเราไปหลังวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวเราจะขึ้นโปสเตอร์ให้นะครับ เอฟ ซี ค่อยไปเข้ากลุ่มปิดกันนะครับ อันนี้มีสตูดิโอมีนักดนตรีมี dance มีคอนเสิร์ตมีละครมีการสัมภาษณ์ในรายการอะไรต่างๆให้ทุกคนได้ดูแต่ว่าตอนนี้เป็นเป็นโปรเจกต์เป็นโครงการอยู่นะฮะ รับรองว่าไลฟ์นี้สนุกแน่นอนนะฮะไลฟ์ปากแซบเนี่ยนะฮะ ว่าจะสนุกสนานแค่ไหน ต้องรอติดตามครับเราจะมีหลาย อี พี มากทุกคน พยายามจะทำหลาย อี พี นะฮะแขกรับเชิญแต่ละ อี พี จะไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็จะเชิญน้องๆแต่ละคนวนเวียนเวียนกันไป น้องต้าวมาแน่นอนครับเดี๋ยว อี พี ที่สองจะเป็นพ่อกับน้องต้าวอ่าแล้วก็ศิลปินอีกหลายคนก็จะตามมาเดี๋ยวอาจจะเป็นกรุ๊ปเป็นรอบเป็นรอบไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะฮะ ใช้บัตรหน้าเวทีได้ไหมจะเป็นกลุ่มปิดพี่ออนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะแจ้งอีกทีหนึ่ง จัดที่ขอนแก่นครับจัดที่ขอนแก่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวจะจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ว่าพ่อจะให้จัดอยู่ที่ไหนอะไรไงแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับไลฟ์กลุ่มปิดนี้เนาะ <laughs> น้องเฟิร์นมาด้วยกับไอโบนามอืมมามามาครับน้องเฟิร์นมาด้วย อย่าบอกเลยว่างานนี้หาแน่นอนนะโมบ้านหนูฝนตกอืม อยากไปดูสถานที่จริง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งในขอนแก่นแหละครับ ตอนนี้คุยกันไว้มีที่สตูดิโอหนูพานวิเศษศิลป์กับบ้านรัตนศิลป์สองที่ เดี๋ยวไปขอดูเรื่องของ budget ก่อนครับว่า เราเราจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้า เอฟ ซี สนับสนุนเราเยอะเราก็จะแบบเนาะนี่แหละครับ วันนี้น้องลูกหมูนะคะลูกสวัสดีค่ะ ใช่อีพอ อี พี พ่อกับตามี จริงๆแบบว่าคือแต่ละ อี พี เนี่ยมันจะมีจุดไคลแม็กซ์ของแต่ละ อี พี นั้นๆนะฮะ ก็จะแบบว่า <laughs> เป็นเรื่องที่ฮาทุกคนแบบว่าเป็นอะไรที่ฮา ไม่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 เหมือนที่อื่นแหละอย่างนั้นแหละ ลูกหมูมาหรือยังเข้าบ้านพักหรือยังจ๊ะ ขอตัวนั้นก่อนจ้าพี่ออนจ้าฝันดีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามความบันเทิงนะฮะในน้องโบโบด้วยนะครับใครอยากเหมาบัตรก็ยินดีนะครับหลังบ้านได้เลยนะฮะไปร่วมสนับสนุนกันได้